แม้ข้างนอกจะต้องเจอ กับเรื่องราวที่ใครคงเห็น แต่ฉันเอง ไม่คิด กลัว
สมบูรณ์พูนสุขนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างดำเนินการได้ราบรื่นทำให้ ทางพวกผมเนี่ยนะครับได้มีความอบอุ่นใจนะครับ แล้วก็มีความคิดคำนึงถึงว่าเรามีมิตรสหายอยู่มากมายนะครับ ทั่ว ก็เรียกว่าทั่วประเทศเลย <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านครับ ก็ Baan Klang Doi นะครับ ก็ขอนะครับขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอให้ ความสุขความเจริญใด ๆ ที่ท่านมุ่งหมายมีมิตรภาพมาให้เรานะครับ จงย้อนกลับไป หมื่นเท่าพันทวีนะครับครอบครัวที่วงคำนะครับ ครอบครัวโคตพันธ์นะครับ แล้วก็อีกหลายสกุลของพวกเรานะครับญาติพี่น้องเรา รับใช้ใด ๆนะครับ กับทุกท่านได้ก็ยินดีนะครับเสมอเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ถ้าจะเดินทางกลับนะครับ ในแต่ละแห่งหนก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ